สวัสดีครับอยู่กับช่องรถดั้มเงินล้านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะพามาชมทีมงานสิงห์หนุ่มนะฮะ เป็นงานวิ่งดินในบ้านครับ กับสระลูกใหญ่ๆนะฮะ สระลูกนี้ต้องบอกว่าใหญ่จัดครับ บ่อไม่ค่อยชันนะฮะ สบายๆครับ โอ้ จ้วงลึกจ้วงลึก นี่ฮะเต็มแล้วครับ ประมาณ 4-5 ตักนะครับเต็มแล้วครับ รถดั้มสบายครับเจอแมคโครใหญ่ๆอย่างนี้นะฮะแป๊บเดียวเต็มเลยครับ ไปแล้วครับ นี่ครับสระ โอ้ ต้องบอกว่า ใหญ่มากฮะ ความลึกอยู่ประมาณ10 เมตรนะครับสระลูกนี้นะครับ เราขุดกันตั้งแต่ปีที่แล้วฮะ จนถึงปีนี้เลยทีเดียวนะฮะยังไม่เสร็จครับตอนนี้ก็ปล่อยน้ำลงละ น้ำก็ขึ้นมาประมาณสักครึ่งสระได้ครับ สำหรับความพิเศษของสระลูกนี้นะฮะ ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาครับข้างล่างก็จะมีเขาเรียกอะไรอ่ะ สะดือน้ำฮะ มีสะดือสระครับ ขุดสระลงไป10 เมตร ไม่พอฮะ ขุดเป็นสะดือสระลงไปอีกประมาณ6 เมตรครับ แล้วก็ใส่ท่อลงไปนะครับน้ำก็จะออกทั้งปีนะครับสระลูกนี้ สวยงามครับ นี่ฮะพื้นที่การขุดนะครับ ยังเหลืออีกฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นก็จะขุดเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเราต้องลอกออกยาวไปเลยนะฮะแถบด้านนู้นนะครับ เอาออกยาวไปเลยครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เอาไปเรื่อยๆก่อนนะฮะ นี่ฮะ เริ่มจากฝั่งด้านนี้นะครับ วิ่งไม่ไกลครับวิ่งเทงานในบ้านนะฮะวิ่งใกล้ๆครับ ประมาณไม่ถึงกิโลนะฮะ สำหรับรถแมคโครนะฮะไม่ได้เร่งเครื่องแรงนะฮะเร่งเบาๆครับเพราะว่ารถดั้มเราไม่เยอะฮะวิ่งกัน3คันครับ พอดีวันนี้มีรถทีมงานเราเสียไปคันหนึ่งฮะจอดซ่อมอยู่ ก็เลย เรียกรถร่วมฮะเข้ามาช่วยอีก1คันนะครับ ไปเรื่อยๆฮะ นี่ครับ ตักแป๊บเดียวครับเต็มแล้วครับ เรียบร้อยครับ ใส่ดินเยอะครับ คุ้มค่านะฮะกับค่าจ้างนะครับ นี่แหละครับ ขึ้นบ่อสบายๆฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูสระกันสระลึกมากครับลูกนี้ นี่นะครับรูปแบบสระก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ต้องบอกว่าลึกมากฮะ ลงไปด้านล่างนี่ตอนน้ำยังไม่เต็มอยู่ประมาณ10 เมตรนะครับ นี่น้ำก็ขึ้นมาได้ครึ่งหนึ่งละ ทำเป็น2พักครับนี่ฮะ พักแรกก็จะลงมาแล้วก็ลงมาอีก1พักนะฮะเป็น2พักนะฮะ เพื่อการขึ้นลงที่สะดวกหน่อยนะครับถ้าเอาลงชั้นเดียวเลยเนี่ย มันจะขึ้นลำบากนะครับเวลาเราลงไปแล้วมันจะขึ้นลำบาก ก็ประมาณนี้แหละฮะ สวยงามครับ ข้างล่างนี้ต้องบอกว่ามีสะดือสระด้วยนะฮะสระลูกนี้ครับ เขาเรียกสะดือสระหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าทางเจ้าของสระเนี่ยเขาขุดลงไปอีกนะฮะ สระลึก10 เมตรไม่พอครับ ขุดแล้วก็ใส่ท่อลงไปอีกประมาณ6 เมตรได้ครับ ต้องบอกว่าน้ำนี่ออกทั้งปีนะฮะ นี่แหละครับ ตัวนี้เพิ่งขุดได้ครึ่งเดียวนะฮะเนี่ยเหลืออีกครึ่งนึงฮะฝั่งนี้ก็จะเอาออกเหมือนกันครับ ความกว้างก็น่าจะอยู่ประมาณเท่ากันนี่แหละครับ เอาออกอีกนะฮะสระลูกนี้ก็ เดี๋ยวฤดูกาลหน้าก็คงต้องเข้ามาวิ่งอีกนะฮะ ช่วงนี้หน้าฝนเราก็วิ่งได้เรื่อยๆครับ นี่ฮะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันทีมงานนี้ใส่กี่ตักนะครับ ใส่ไปแล้วครับ1ตักนะฮะนี่ตักที่2นะครับ2แล้วครับ ล้วงลึกครับก็เลยจะเสียเวลาหน่อยนะฮะ3ตักครับ 4ตักนะครับ 5ตักครับ อ้าวไม่เต็มฮะใส่อีกแถมอีกนิดนะฮะ นี่ครับต้องบอกว่าใส่แบบจัดเต็มให้เลยครับ โอ้6ตักเลยครับผม โอ้ ใส่6ตักครับ ไปแล้วครับ เรื่อยๆเนิบๆนะฮะ อ้าว จอดที่ยังเลยนี่ อ๋อมีรถอีกคันมาฮะ คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเฟืองช้ามากครับ เดี๋ยวฤดูกาลหน้าต้องเปลี่ยนเฟืองท้ายใหม่ฮะ ช้าเกินครับ นี่ครับรถร่วมเราวันนี้นะฮะ เสี่ยอิ๋วครับ โอ้โหสายด่วนเลยครับคนนี้ โทรปุ๊บมาปั๊บฮะ ไม่เคยขัดครับจัดให้ตลอดครับ คันนี้นี่ต้องบอกว่าแรงจัดนะฮะคันนี้ รอบได้ฮะ ขึ้นบ่อนี่สบายๆครับ คันนี้ขึ้นบ่อแรงครับ ต้องบอกว่าแรงมากฮะ รอบเฟืองท้ายรอบเกียร์นี่ถือว่าได้หมดครับ เป็นฮีโน่สมอนะครับเครื่อง175ฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขาจะขึ้นบ่อยังไง เนี่ยฮะ ก็ประมาณนี้แหละครับวิ่งกัน3คันฮะ ช่วงหน้าฝนนี่เราไม่รีบครับไปเรื่อยๆนะฮะ งานไม่ค่อยเยอะครับช่วงนี้ครับ เดี๋ยวก็ วิ่งอีกสักระยะนี่คงต้องปิดฤดูกาลแล้วฮะนู่นแหละครับฤดูกาลหน้าครับ ออกพรรษาฮะ ถึงจะได้วิ่งกันอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็เบาๆไปก่อนฮะ เก็บงานไปนะฮะ โอ้ ใส่ดินนี่ต้องบอกว่าจัดเต็มเลยครับเสี่ยแบงค์ครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวไปดูหน้าคนขับกันหน่อย จอดจอดจอด เอ้ยเทตรงไหนเนี่ยเทตรงไหน
โอ้ในหมู่บ้าน
ทางไหน
ทางที่เป็นคอนกรีตเกือบสุดหมู่บ้านตรงกลางหมู่บ้านเลย
อ๋อกลางหมู่บ้านน่ะเออเดี๋ยวตามไป
ที่เคยเทไหน
เออ
สาวด้วย
ไอ้เนี่ย แม่ คันนี้ท่อลั่นนะฮะคันนี้ วิ่ง3คันนี่ต้องบอกว่าแมคโครนี่สบายเลยฮะ จอดรอใจเย็นเลยครับ นี่เสี่ยแบงค์เราสงสัยหลับไป2ตื่นแล้วมั้งครับรถยังไม่มาเลยนะฮะ โอ้ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาวิ่งอีกคันครับพรุ่งนี้วิ่งกัน4คันนะครับ น่าจะทันอยู่ฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับฝากกดติดตามช่องรถดั้มเงินล้านด้วยนะครับผม สวัสดีครับ